ใครที่เคยเป็นลูกค้าสุกี้ตี๋น้อยอาจจะเคยใช้ระบบสะสมแต้มผ่าน Line OA ใช่ไหมคะ รู้ไหมคะว่าระบบเก็บข้อมูลหลังบ้านนี้มันอยู่บน Blockchain ผู้ที่เป็นคนพัฒนาระบบหลังบ้านในการสะสมแต้มนี้นะคะ ก็คือบริษัท JVentures ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทในเครือ Jaymart ค่ะ และสุกี้ตี๋น้อยนั่นก็ถือว่าเป็นหนึ่งธุรกิจในเครือ ผลลัพธ์ของการทดลองสะสมแต้มแบบนี้นะคะ ปกติสุกี้ตี๋น้อย 74 สาขาทั่วประเทศนะคะ มีลูกค้า walk in ต่อวันเนี่ยประมาณ 50,000 คน ซึ่งเมื่อนำระบบนี้มาใช้นะคะ สามารถดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยกลายมาเป็น digital user ได้ถึง 300,000 คนเลยละค่ะ 300,000 คนนี้จะได้อะไรบ้างนะคะ ทุกๆ ครั้งที่มากินก็จะเปลี่ยนเป็นแต้มหรือว่า point ค่ะ ซึ่ง point นี้นะคะ เก็บสะสมแล้วก็สามารถนำไปแลกเหรียญ NFT หรือว่า Non Fungible Token ได้ค่ะสำหรับ Non Fungible Token นะคะ ใครที่ครอบครองอยู่นะคะ ก็จะมีสิทธิประโยชน์ในการนำเหรียญนี้ไปใช้เป็นส่วนลดในสินค้าหรือว่าบริการในเครือสุกี้ตี๋น้อยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ เจ้าเหรียญ NFT นี้ก็เปรียบเสมือนกับ voucher ที่อยู่ในดิจิตอลค่ะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องถือกระดาษแผ่นๆนะคะ แล้วก็พกติดกระเป๋าสตางค์ไปใช้ทุกอย่างผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ในขณะที่ร้านค้าเองนะคะ ก็สามารถนำข้อมูลที่เป็น Big Data เหล่านี้ไปต่อยอดในแง่ของการขยายสาขาได้ รวมไปถึงข้อมูลลูกค้านะคะ สามารถนำไปพัฒนาเป็นกิจกรรมที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมาร่วมสนุกให้ลูกค้าเนี่ยกลายเป็น fan lover ของแบรนด์มากยิ่งขึ้นค่ะ